หัวอกคนเป็นพ่อดีเจพุฒเปิดใจสุดห่วงน้องพีเจถ้าทำได้อยากป่วยแทน พี่ๆแฟนคลับทั้งในและนอกวงการบันเทิงต่างเป็นห่วงน้องพีเจลูกชายพุฒพุทธิชัยเกษตรศิลป์และจุ๋ยวรัทยานินคูหาที่ล่าสุดน้องพีเจป่วยเป็นโรค อาร์ เอส วี ที่ต้อง admit โรงพยาบาลครั้งแรกในชีวิตล่าสุดดีเจพุฒได้เปิดใจผ่านสื่อครั้งแรกอัปเดตอาการลูกชายว่าออกจากโรงพยาบาลแล้วอาการดีขึ้นเรื่อยๆแต่ยังมีน้ำมูกและไออยู่โชคดีที่ของน้องพีเจยังไม่ลงปอดตนเห็นแล้วอยากเจ็บแทนเห็นอาการลูกรู้สึกเขาทรมานตอนมีไข้น้ำมูกเยอะสั่งน้ำมูกไม่ได้เป็นอาทิตย์เลย